อม i ันตี f global. ขอทักทายกับ global body <c oughs> ฉันก็กำลังย้อนและลึก <The global S 1> ถึง <Unity. S 1> ฉันอยากจะเรียกว่าเป็น global unity global มากกว่า I, uh, uh, winning the heart of everyone ที่ได้รวมหัวใจของทุกคนเป็นตัวอย่างว่าเรานั้นจะอยู่อย่างเบาสบายและเบิกบานดาดีประกาศมาีฉันจำได้ว่าจดจำพลังกับความเบาสบายของดาดีที่ สมดุลกันที่มีความในการใช้ชีวิตของดาดีแล้วก็การให้กำลังใจกับคนอื่นเบาสบายง่ายดายทุกคืนดาดีเราเองนั่นน่ะ <she> มักจะไปกุศลไนดาดีบางทีก็สิบคนเราทุกคนเนี่ยจากหลายๆที่กูมารี <She S 2> หลายๆคนก็ไปกัน ดาดี้ก็จะอ่านประเด็นมูลีของวันถัดไปคำถามคำตอบให้เราฟังบางทีก็หัวข้อของมูลีแล้วก็คำถามบางทีก็มีพรด้วยดังนั้นทุกวันก็เป็นเหมือนกับชุมนุมเรามักจะเรียกว่าเป็นดา d ดี้จีกีตะพาชาลา เป็นดดี้จีกุตไนกีตาพาชาลาที่ซึ่งเราได้เรียนรู้บทเรียนของความสุขความเบิกบานของประสบการณ์กับดาดีในคืนนั้นที่ดัดีได้คิด<ข>เคล็บลับของดาดีก็คือว่าวันหนึ่งฉันถามดาดีหลังจากที่มีงานมากมายเลยในระหว่างวัน ดาดี้ยังคงเบาสบายแล้วก็ง่ายดายอย่างยิ่งดาดีก็บอกว่าทำไมดาดีถึงไม่เหนื่อยเลยดายดีบอกว่าโอ้ oh, ฉันไม่ได้ทำดาดีไม่ได้ทำอะไรเลยบาบาเป็นคนทำและดาดีเองนั้นน่ะก็มีความสุขสที่ได้เฝ้าดูทุกๆสิ่ง,งมันก็เป็นความเบาสบายนั้นในตอนเช้า ฉันเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่บ้านมีโอกาสได้พูด Good Morning เป็นเวลาก่อน Class เราเองนั้นเนี่ยก็จะไปหาดา d ดีดา d ดีก็เตรียมตัวออกมาจากห้องนอห้องน้ำสวมสารีเบื้องหน้าพวกเราเตรียมตัวแล้วก็แบ่งปันประเด็นที่ได้เรียนรู้บางครั้งก็เป็น วันที่มีความสุขเบิกบานกับบาบาในอมริกเวลาเพราะว่าดาดีก็จะนั่งอยู่ข้างหลังใน History Hall ทุกคนก็จะมาดาดีก็จะให้ริชตีบางทีดาดีก็นั่งในคอสยาร์ดแล้วก็มีความรู้สึกของการต้อนรับต้อนรับทุกๆคนและดังนั้นเพื่อที่จะมีประสบการณ์ของความเบิกบานนั้น สิ่งที่ฉันสังเกตเห็นได้ดีนั้นได้ถ่าสร้างกูมารกูมานอายุน้น้อยพวกบราเตอร์ทั้งหลายกระตุน้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นซิสเตอร์แล้วก็มีจำนวนของบรเอาเตอร์อายุน้น้อยอที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่น้อยมากได้ดีก็จะบอกว่าฉันเป็นกูมาการกูมาหมายถึงบราเตอร์แล้ ก็บอกว่าดาดีด้รักกูมานแล้วก็กระตุ้นนะคะแล้วก็สร้างความกระตือรือร้นบางทีก็มีปิกนิกพาพวกเขาออกไปเดินกับดาดี้จำได้ว่ามีการเล่นกับดาดีด้ด้วยก็จะมีบทเพลงลมีเครื่องดนตรีต่างๆกันดาดีด้เองเนะี่ยก็เป็นมีขอเครื่องดนตรีเครื่องเป่าอยู่ในมือค่ะ,ลคะแล้วก็เริ่มต้นที่จะเป่า เราลับว่าดาดี้เล่นสิ่งนั้นตอนที่เป็นบอยก็เป็นบอยกับซิสเตอร์เนะี่ยดาดี้ก็เป็นซิสเตอร์ด้วยและในทุกๆสถานการณ์ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ส่งพลังอย่างยิ่งที่จะสร้างความรู้สึกของความเป็นครอบครัว เป็นเหมือนกับแม่ที่ถามกับลูกอยากจะทานอะไรวันนี้อยากกินกุหลาบจามูนไหมแ้พวกปัเตอร์ก็จะบอกด๊ดดีก็จะบอกว่าบอกกับโบรีด,ดร๊ดดีแล้วก็จะเรียกโบลีด๊ดดีมาโบลีด๊ดดี้ดดวันนี้ทำกุหลาบจามูนนะวันนี้ทำซาโมซา่าวันนี้ให้ทำชิปมันฝรั่งทอดดังนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าทุกวันน่ะก็จะเป็นวันของการมีปิกนิกมีความสุขความเบิกบานทุกคนเองนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าดาดี้นั้นเบาสบายแล้วก็ง่ายดายอย่างยิ่งมีความเบาสบายมีความสุขจำได้ว่าดาดี้ไปที่ลอนดอนในตอนนั้นนะคะก็เป็นเปิดศูนย์ลอนดอน global corporation house มีการชักธงเราดัดดี Daddy เองก็เริ่มต้นเต้นรำด้วยความสุขความเบิกบานดัดด <Daddy S 2> ีแจงกีกับทั้งคู่นั้นก็อยู่ตรงนั้นนตอนณเวลานั้นก็กระตือรือร้นมากๆเลยมีบัตเตอร์รามชแล้วก็มีบรเตอร์จากอินดอรแล้วก็ปิชโงฮันใบดัดดีก็ให้เหล่าบรเตอร์ไล่หลัง มันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาของความสุขสนุกสนานพวกเขาเองเน่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับเด็กเป็นดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ในใคดาดี้นั้นน่ะก็มีอำนาจอย่างยิ่งแล้วก็มีซีเนียร์ซิสเตอร์ที่จะมีอ,อ,อยู่ด้วยกันอย่างสอดคล้องกลมกลืนแล้วก็พลังของการตัดสินใจของดาดี้นั้นก็น่าอัศจรรย์มากๆ ดต่ดีด้กบอกดดีกมีไอเดียแต่ดดีกก็จะถามคนอื่นๆแล้วก็ทำรวมความคิดเห็นของทุกคนช่วยกันตัดสินใจในวิธีการนี้ดิดีเองก็สร้าง Unity ขึ้นมากระตุ้นทุกๆคนดิด๊กนั้นสร้างความรู้สึก ว่าเรากำลังมีป้อมปราการของความเป็นหนึ่งเดียวกันที่ไม่ควรจะมีใครมาเขย่าได้อีกทุกก้อนควรจะต้องเข้มแข็งทรงพลังและสิ่งสำคัญที่สุดดิดีไว้วางใจทุกคนดิดีรักทุกคนดิดดี้สพอร์ตทุกคนในตอนนั้น,น,นดิดดี้เองก็อาจจะนำไปเรื่องของการแก้ไข ตัวอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมากของเมื่อดาดี้จีกับดีดี้ที่เป็นซีเนียร์ที่สุดดาดี้เองก็จะให้ดีดี้อยู่ข้างหน้าดีดี้ก็จะให้ดาดี้อยู่ข้างหน้าทั้งดีดี้กับดาดี้ค่ะทั้งคู่พวกท่านก็มักจะบอกว่าเราอะอยู่ในสองร่างแต่เป็นดวงวิญญาณเดียวหลังจากที่บาบาจากร่าง นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าจะสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็บรรยากาศของความกระตือรือร้นอย่างไรแล้วก็ความไว้วางใจในกันและกันเพราะว่าที่ไม่ได้สร้างบรรยากาศที่ จะรบกวนคนอื่นๆแต่ว่ามันเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันและมีความพอใจแต่ดีนั้นทำให้ทุกคนพอใจมีความสุขเบิกบานบางทีก็เป็นเหมือนกับบิ๊กซิสเตอร์ก็เป็นเหมือนกับครอบครัวเราไปที่พิสพาร์คเป็นเหมือนสนามเด็กเล่น ไดดีเองก็จะเป็นเหมือนกับเด็กๆเ,เลยตอนนั้นเล่นเกมหลายเกมกับพวกเราเป็นเหมือนกับเด็กๆที่เล่นเกมกัน<ล>ก็เป็นฉากที่มหัศจรรย์อย่างยิ่งเมื่อเรามองดูวภาพในตอนนั้น วันเวลาเหล่านั้นเนี่ยที่จะกลับมาอีกครั้งที่เรานั้นจะสามารถมีความสุขกับวันเวลากับดาดีเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นและดาดีเองก็โฟกัสมากๆกับความเป็นหนึ่งเดียวกันเรารู้ว่ามัทุบันนั้นยานสโลว่าเป็นป่า และก็จะมีพึ่งอยู่มากมายแล้วก็จะรวมไปจนถึงมีดำอ๋อแล้วก็จะเหมือนกับว่ามีรังรังผึ้งรังใหญ่ๆเลยค่ะบัตเตอร์ก็ถามว่าเราควรที่จะตีน้ำพึ่งไหมด <They S 2> แดดี้ก็บอกว่าไม่นะหรือต้องไล่มันไปไม่บอกไม่ <and S 2> พวกมันทำงานด้วยกันขอให้พวกมันได้มีความสุขของการ <So S 1> ได้ทำงานร่วมกันความหมายนั้นก็คือว่า ฮันนี่บีเนี่ยต่อให้มันจะต่อยแล้วก็เจ็บเนี่ยคะ่ะแต่ว่าผู้ที่มีความแตกต่างเนาะธรรมชาติเองนั้นเนี่ยาทำร้ายอีกคนหนึ่งแต่เมื่อพวกเขาทำงานด้วยกันพวกเขาก็ยังสร้างน้ำพึง่งและไอ้น,นี้เองก็เป็นตัวอย่างของฮารโมนีของการทำงานร่วมกันดังนั้นแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครไปตีหลังพึ่งเพื่อที่จะเอาน้ำพึง่งเราเองก็อาจจะไปซื้อจากข้างนอก แล้เราก็เห็นฮันนี่บีอยู่ที่นั่นมากมายความเป็นหนึ่งเดียวกันคือพลังอำนาจความเป็นหนึ่งเดียวกันคือความงามคือความสุขความเบิกบานเพราะว่านี่คือคติพจน์ของดาดีและก็ความซื่อสัตย์ด้วยความสุขความเบิกบาน และมีศัจจะกับปบาบ,ปบามีสวาัสดิภาพต่อดาดีต่อเพื่อนต่อทุกๆคนในครอบคระวะัวแต่ในเวลาเดียวกันก็มีวินัยอย่างยิ่งดังนั้นเนี่ยดาดีมีสมดุลในทุกๆสิ่งทำให้ดาดีเป็นดาดีประกาชมานี ไม่เพียงแต่เป็นเพชรพลอยของแสงแต่ว่าเป็นประภาคารแห่งแสงและอำนาจที่แสงนั้นกระจายออกไปแม้กระทั่งในทุกวันนี้แล้วก็ยังคงกระจายออกไปไมายังพวกเราทุกคนแสงของบาบาน,นั้นก็ใช้ผ่านดาดีอมชันติเลือกประเด็นจากวิดีโอ และมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นหรืออาจจะพิจารณาคำถามเพื่อการ,ค,รคล้ยคลอนต่อไปนี้ฉันอยากจะพัฒนาสิ่งใดเพิ่มเติมเพื่อจะมีสมดุลของคุณธรรมอย่างดีมาแค่ไหนที่ฉันได้เป็นเด็กและเป็นนายแล้วฉันจะพัฒนาสิ่งนี้อย่างไรอะไรคือการให้ในตอนนี้ของฉันต่อความเป็นหนึ่งเดียวกันของชุมนุมฉันจะพัฒนาสิ่งนั้นอย่างไร